ตื่นเต้นค่ะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ก็ไม่คาดคิดว่าจะได้ทำค่อนข้างท้าทายมากเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่จะได้โชว์คอลเลกชันใหม่ของเราที่ ELLE Fashion Week ค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ ชื่อว่า House of WACAY นะคะ จะเอาทุกเอ่อ element ของแบรนด์นะคะมานำเสนอใหม่ในมิติใหม่ๆ ให้มันดูเป็นแบบเออ city girl มากขึ้น คือผู้ชมอาจจะได้เห็นโมโนแกรมในรูปแบบใหม่ จะเป็นเสื้อผ้าที่อารมณ์ใหม่ๆหมดเลย ด้วยความที่เป็น House of WACAY ใช่ไหมคะ เราจะทำโชว์เป็นเหมือน living room ขนาดใหญ่ เชิญแขกมาที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ทุกคนได้เห็นตัวตนใหม่ๆของแบรนด์ WACAY นะคะ ตอนนี้แบรนด์ WACAY ก็จะมีความสนุกมากขึ้น มีความเท่ มีความ City Girl มากขึ้นค่ะ
แล้วก็จะมี Product Line ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ จะมีกระเป๋ารองเท้า แล้วก็ Accessories แล้วก็เป็น House Product ต่างๆ อะไรเงี้ย อยากให้รอติดตามค่ะ
ความที่เป็น ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ก็น่าจะเป็น casual fun and bold ค่ะ
Youth Energy ก็คือเป็นความที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะ แล้วก็มีความสดใส ความเด็กในนั้นเล็กๆ เพราะว่ารู้สึกว่าแฟชั่นมันคือไม่มีอายุอยู่แล้ว มันอยู่ที่การสนุกในการแต่งตัวในการ mix and match ค่ะ
ซึ่งเสื้อผ้าของ WACAY ก็จะใส่กิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ในการแต่งตัวให้สนุกขึ้นในทุกวันได้เลย